แต่กว่าจะไปว่า
ค่อยหายใจคล่องคล่องหน่อย อย่าเยี่ยมนะคะ จริงใจ ท่านเล็ก ค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการประเมิน นักเรียนรองผู้อำนวยรองนายกเทศบาลจันโหนงท่านรองปลัดเทศบาล ท่านนวนิสสักโล ท่านประธานกรรมการสถานศึกษา ท่านสุรพลสุปศรี และก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล Huaiyodcity Trang ท่านปัทมาเรืองอุดมโชค
Sayang bang besa nabi ke ba บูชาเรื่องแดง บูชาเรื่องแดง ขอบคุณครับ
เอาสาว
ผ่องพระพักตร์พลอยหาพระวิหารไพเราะสนอกันวันนานา แห่งสวรรค์ชั้นกวี อิ่มอารมณ์ชมเพียงเสียงดนตรี ประทีปทีครัสสะจังหวะโยน ระ สุดสนอเสียงนก ซึ่งผกพ้น ไปต้นโน้น จังหวะโจรส่งจับ รับคลองคลองคำลำนำขับ ดุริศัพท์สมัย โรยประทิน กลิ่นผกา สุราลัย ซึ่งสุขเสพสำราญมารดี และพบนี้ในถ้อยที่ร้อยกรองในภายหน้า นาในฟ้าบอง ซึ่งข้าปองสดุดีกวีเอ่ย ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเจตพลไปแปลงร่างเลยนะคะ เดี๋ยวยังมีอีกโชว์
คุณครูทุกท่านของโรงเรียน เทศบาล Huaiyodcity Trang แห่งนี้นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ เทศบาล Huaiyodcity Trang ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ มีความยินดีในเรื่องของนักเรียนเพื่อจะรับรางวัลพระราชทานนะครับ อยากจะเรียนให้ทราบว่าโรงเรียน เทศบาล Huaiyodcity Trang แห่งนี้เนี่ย มีประวัติความเป็นมาก็คือตั้งแต่เครือสังกัดของทางเทศบาล หรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นประวัติที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ก็มีความรู้มีความสามารถแล้ว
วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีวันหนึ่งของโรงเรียนเทศบาลครับ เนื่องจากว่านะครับ โรงเรียนนี้มันก็ก่อตั้งมานานแล้วการผม ปีที่แล้วไม่ใช่มีนโยบายคือ เด็กก็ได้มีแนวคิดปรึกษากับคณะกรรมการบอกว่าส่งเสริม ให้เด็กได้รับโรง แต่คุณภาพความเข้าใจของบุคคลภายนอกยังไม่ดีเท่า
Falling storm inside, couldn't keep it in, heaven know I cry.
เรียนเชิญท่านใดมากล่าวอะไรอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบว่า ท่านคณะกรรมการจะเริ่มเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะค่ะ เดี๋ยวส่งมาให้เลยนะคะ ท่านอรัญญาณถลางท่านก็ใจดีนะคะครูแอด สามีบอกว่าใจดีมาก
ไอ้ฟ้องกันได้นี่ฟ้องกันไม่ได้ทำอะไรโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการ คดีฟ้องมากที่สุด กระทรวงในกระทรวงสาธารณสุข
ตามที่กระผมได้ทำมา ดังนี้ครับ ศึกษาปีที่3/2โรงเรียนเทศบาล Huaiyod ข้อมูลทั่วไปของข้าพเจ้า บิดา ข้าพเจ้าเป็นบุตรคนที่5ของครอบครัว เป็นลูกชายคนสุดท้อง กิจวัตรประจำวันที่บ้านของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตื่นนอนตั้งแต่ 5:30 น.ทำกิจวัตรประจำวันให้เสร็จ แล้วรีบมาช่วยพี่สาวของข้าพเจ้าแข่งขันในโครงการวันอาเซียนนะครับ